ครับเชิญนั่งเลยครับ คุณอะไรนะครับเนี่ย
สุดาวดีค่ะ
คุณสุดาวดีนะครับวันนี้เป็นอะไรมาครับ
เป็น แผล
เป็นแผลที่ไหนฮะ
เออ เออ
บอกหมอได้ฮะถ้าพอหมอดูแผลหมอจะรู้ว่าจะรักษาไงต่อฮะไปโดนอะไรมาครับ
อืม ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแสบ
งั้นหมอขอดูแผลหน่อยนะครับ
อืม จะดีเหรอคะคุณหมอคือ
ไม่ต้องอายหรอกครับ
น้องสาวหนูเป็นแผลค่ะ
โอ้ แค่นี้เอง
ค่ะ
ก็ไปพาน้องสาวมาสิครับ
น้องสาวมาค่ะ
อยู่ไหนล่ะครับ อ๋อใต้เก้าอี้เหรอครับ
เออ
คุณตลกกับผมหรือเปล่าเนี่ย
คุณหมอคะคือ น้องสาวอะค่ะ
ครับก็คือถ้าน้องสาวเป็นแผลก็ต้องพาน้องสาวมาให้หมอรักษามาดูแผลไงครับ
เออ หมีหนูเป็นแผล
หมีหนูเป็นแผล
ค่ะ
อ๋อแค่นี้เอง
ค่ะ
ถ้าหมีเป็นแผลเนี่ยก็ต้องพาไปหาสัตวแพทย์นะครับจะได้รักษาถูกทางครับแต่ที่นี่มันหมอรักษาคนครับ
คุณหมอกวนปะคะเนี่ย
ไม่ได้กวนนะก็เมื่อกี้คุณบอกหมีคุณเป็นแผลไม่สบายก็ต้องไปพาไปหาสัตวแพทย์นะครับ
คือ
อะไรครับ แล้วก็ไม่บอกหมอตั้งแต่ทีแรก โอ้โห เอาหมอขอโทษด้วยแหมเอางี้ คุณสุดาวดี
ค่ะ
คุณไปที่อู่เลย ไปอู่อ่ะจบเลย
ไปอู่ ไปอู่ทำไมคะเนี่ย
ก็เมื่อกี้บอกคุณบอกช่วงล่างคุณไม่ค่อยดีเป็นแผลต้องไปอู่สิครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวฉันไปรักษาที่ไหนก็เรื่องของฉัน
แล้วไม่รักษาแล้วเหรอครับ
ฉันลาค่ะ
คุณเป็นอะไรกันแน่ครับ
ฉันเป็นแผล